ตอนนี้มาดู ชาวลัคนาราศีพฤษภ การโคจรของดาวในช่วงเดือนเมษายนส่งสัญญาณดีร้ายอย่างไรต่อดวงชะตาในเรื่องสุขภาพครอบครัว หน้าที่การงานการเงินและโชคลาภนะครับ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวประจำราศีเกิดคือดาวพระศุกร์ ถือว่าโคจรเด่นโคจรดีมากในตำแหน่งที่ดี เป็นมหาอุดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ราศี มีนแล้วก็เป็นภพลาภะ นี่แปลว่าตัวเองนั้นจะมีลาภผลประโยชน์ค่อนข้างจะมากและก้อนใหญ่ พอสมควรเลยจนถึงวันที่ 25 เมษายน เป็นช่วงเก็บเกี่ยวลาภผลประโยชน์นะครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภผล อยู่ในภพวินาศก็จริง แต่ตอนนี้จะโคจรดีมากคือในนวางพระฤหัสบดี อยู่ที่ภพอริในวันที่1แต่เป็นเทวีโชค ก็จะหมายถึงจักมีโชคลาภผลจากใบแจ้งหนี้ใบเรียกเก็บนะครับก็แล้วก็มีคนชำระหนี้ วันที่ 2 ถึงวันที่ 16 พฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภผล เข้ามาที่ภพปัตตนิแปลว่าได้โชคลาภผลจากเอกสารสัญญาจากหุ้นจากการลงทุน จากคู่ครองคนรักเกื้อหนุนก็ได้แต่ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามสูงหน่อย จึงจะได้เพราะนวางเนี่ยเป็นมหาจักรนะครับ วันที่ 17 ไปถึงสิ้นเดือนวันที่ 30 พระฤหัสบดีจะเข้าเป็นเกษตรในภพมรณะเหมาะแก่การ หารายได้จากทางไกล หารายได้จากทรัพย์สินมรดก จากค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองโชคลาภผลก็อยู่ตรงนี้ บางคนก็อาจจะได้ จัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกบางคนก็อาจจะได้โชคได้ลาภจากคนทางไกล นี่ถือว่าดาวพระฤหัสบดี เป็นราชาโชคในภพวินาศก็จะหมายถึง ลาภผลจากของเก่านะจากคนที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะครับหรือจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะสิ่งลี้ลับต่างๆเป็นไปได้ จนถึงวันที่30พอวันที่1พฤษภาพฤหัสบดีดาวแห่งโชคเข้ามากุมลัคนาเป็นจุลจักร ก็ถือว่าเด่นในดวงชะตาอยู่พอสมควรเดี๋ยวพฤษภาก็มาดูว่าพระฤหัสบดีย้ายมากุมลัคต้องรับพระฤหัสบดีอย่างไรบ้างเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาแต่ถ้าในเดือนเมษายนนี้อยากเสริมดวงชะตา วันที่1 ให้ทำบุญด้วยยารักษาโรคนะครับอาหารก็ถือว่าเป็นยานะใส่บาตรทำบุญตั้งแต่เช้ากรวดน้ำอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายเทวดาประจำตัวนะแล้วก็แบ่งบุญให้ท่านจากนั้นก็ขอโชคลาภ จากได้จากมีนะครับ วันที่2ถึงวันที่16นี่ก็สงเคราะห์เกื้อหนุนคู่ครองคนรักนะจักได้โชคได้ลาภราบรื่น สำเร็จสมหวัง วันที่17ถึงวันที่30เมษายน ทำบุญกับวัดกับวาทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บคนตายโรงพยาบาล ถือว่าเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีนะครับจากรายได้ลาภผลที่ตัวเองมีแบ่งมา 5% 10% แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลนะเป็นการเติมบุญบารมีให้ตัวเองเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งกุศลผลบุญนะครับ ยิ่งสร้างยิ่งทำก็จะยิ่งผลิดอกออกผลได้อานิสงส์เห็นผลทันตา ทีนี้ก็ดาวพระศุกร์เนี่ย ในเมื่อโคจรอยู่ในภพลาภะ แต่มาเจอดาวคู่ศัตรูก็คือพระราหู ในส่วนที่ดีหากใครแก้เคราะห์แก้กรรมนะครับ ช่วงที่ราหูโคจรมา เกิดคราด นับตั้งแต่วันที่15มีนาคมเป็นต้นไปถึงวันที่13เมษายนเนี่ยเกิดสุริยคราสในภพลาภะแปลว่า ยุ่งมากเหนื่อยมากต้องเดินทางต้องจัดการเสียทรัพย์มากเพื่อเรื่องของรายได้เรื่องของหน้าที่การงาน นะเรื่องของโปรเจกต์โครงการที่ค่อนข้างจะทำให้ยุ่งเหยิงพอสมควร นะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติเพราะมีงานมากเข้ามามากก็ย่อมเหนื่อยมากแต่บางคนเนี่ย สร้างแต่บาปกรรมมีแต่เคราะห์มีแต่กรรมช่วงนี้เป็นช่วงตกงานครับ เสียลาภผลรายได้เพราะกรรมเก่าบาปกรรมให้ผล เอาไปทำกรรมอะไรไว้ ก็ขี้เกียจขี้เหล้าเมายาติดยาเสพติดไม่รับผิดชอบเรื่องหน้าที่การงาน แถมไปโกงไปหลอกเขาอีก คราวนี้ผลกรรมนี้จะให้ผลทำให้ตัวเองมีคดีความได้เป็นทุกขลาภ อันเนี้ยจึงต้องแนะนำแก้เคราะห์แก้กรรมวิธีการแก้เคล็ดแก้เคราะห์แก้กรรมบอกไว้แล้วในช่วงเดือนมีนาคมอยากให้ไปย้อนฟังนะครับเพราะว่าอธิบายยาวพอสมควร แล้วทีนี้ในเดือนเมษายนเนี่ย วันที่จะต้องระมัดระวังตัวเรื่องการเกิดคราดนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็มาร่วมคราดกับเขาในภพลาภะ วันที่ 9 พุธจะถอยหลังมาเป็นประและนิดมาทำลายในเรือนภพลาภะนะโชคลาภผลถดถอยเสียเงินเสียทองให้ลูกน้องลูกหลานบริวารแต่บางคนก็เสียเรื่องการพนัน วันที่ 9 เป็นต้นไปไม่ดีเลยใครจะเดินทางเสี่ยงโชคลงเรือยอชต์ลงเรือสำราญไปป๊อกเด้งอะไรกันก็ตามแต่นะครับหรือจะข้ามไปฝั่งปอยเปตตาพยาอะไรก็ ชิบหายไววอดแน่นอน เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวภพการเงิน ของคุณ วันที่ 9 ถอยหลังเข้ามาที่ภพลาภะที่จริงก็แปลว่าได้เงินได้ทองนะเพราะว่าจรร่วมกับอาทิตย์จรร่วมกับ ดาวพระศุกร์แต่ ได้จากคำโน้มน้าว สร้างความหวังให้หลงเชื่อว่าจะได้แต่ตอนแรก ต่อไปก็คือกินเหยื่อเขาแล้วจะถูกหลอกถูกโกงผิดพลาดผิดหวังเสียหายและมีคดีความในภายหลัง เนี่ยช่วงเกิดคราดจึงต้องระมัดระวังวันที่ 5 เมษาอาทิตย์ คือดาวภพพันธุพันธุก็ได้แก่ บ้านเรือนรถราพาหนะญาติพี่น้องหรือร่างกายคุณช่วงเลือดช่วงหัวใจด้วยนะครับ มันจะดับเมื่อสนิทองศากับพระราหูเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพด้วยระวังเรื่องบ้านเรือนรถราพาหนะญาติพี่น้องด้วย อาทิตย์ดับวันที่ 5 เมษายนแล้วก็ต่อเนื่องไป วันที่ 8-9 เกิดสุริยคราสคือดาวพระจันทร์โคจรเข้ามา ที่ภพลาภะด้วยนะครับ อันนี้ก็ การเกิดคราสสุริยคราส ตามธรรมชาติเกิดคืนวันที่ 8 ที่ 9 แต่เผอิญว่า ในดวงชะตาเราเนี่ยก็เกิดคราสมานานแล้วแต่ดาวองศามาสนิทกัน วันที่ 9 เป็นต้นไปยิ่งอันตรายเพราะว่าดาวการเงินของคุณและก็ดาวปุตตะลูกน้องลูกหลานบริวารของคุณ เข้ามาสู่ที่ภพลาภะเสียหายจ่ายมาก นะครับ มีคดีความ นะ ก็ถ้ามองภาพรวมนะ ช่วงสงกรานต์เนี่ย ใครมีการมีงาน แนะนำให้หยุดแม้จะงานเร่งรีบอะไรก็ตาม มันจะเสียมากกว่าที่จะได้ เพราะอะไรครับเสี่ยงต่อการเกิด ผิดพลาดเสียหายอุบัติเหตุ ใครที่ประกอบกิจการรถขนส่ง แนะนำให้หยุด ช่วงสงกรานต์โดยเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่ตั้งแต่6ล้อขึ้นไปนะครับพ่วงนะคอนเทนเนอร์ แนะนำให้หยุด เพราะมันจะเสียมากกว่าที่จะได้ เร่งรีบไปก็ไร้ผลแล้วก็จะมีคดีความติดตามมา เพราะมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าดวงดับ นะครับ ดวงใครดับบ้าง อาทิตย์คือ บ้านเรือนรถราพาหนะกิจการ ญาติพี่น้อง พุธคือดาวภพปุตตะปุตตะลูกน้องลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ศุกร์คือตัวคุณ แม้จะเป็นมหาอุดมีอำนาจในการจัดการ แต่ก็จะหลงผิดผิดพลาดพลั้งเผลอ ช่วงคราดเนี่ย วันที่อันตรายที่สุดก็นับตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนะครับ พอ 9 ก็จะเริ่มเห็นผลมาก เริ่มเสียทรัพย์ แล้วก็ วันที่ 10 11 12 13 14 เป็นช่วงที่ดาวอังคารกับดาวพระเสาร์นะ องศาสนิทกัน วันที่ 10 เนี่ย เสาร์กับอังคาร ดวงนี้อังคารนี่คือดาวภพวินาศ เข้ามาที่ภพกัมมะ พระเสาร์คือดาวภพสุภะมาปะทะกัน อันนี้คือเรื่องของอุบัติเหตุแตกหักเสียหายนะครับ แล้วพอเขาองศาสนิทกันเนี่ย ก็เหมือน ของมีคมมาตัดมาเฉือนกัน ก็อันตราย แล้วในนวางเนี่ย 3 กับ 7 และอาทิตย์จะอยู่ด้วยกันตรงนี้ แต่อาทิตย์เนี่ยมาถึงวันที่ 14 นะครับ ก่อนนั้น 3 กับ 7 อยู่ด้วยกันที่ราศีเมษ 3 ดีตรงที่ว่าเป็นเกษตรในเรือนนี้ ในเรือนวินาศ ก็จะหมายความว่าผู้ครองคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนดี แต่พอดาว พระเสาร์เข้ามา เป็นนิจ อันนี้ก็จะเกิดความเสียหายนะ ช่วยเหลือพึ่งพาใครก็ยากลำบาก บางทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับญาติผู้ใหญ่ เพราะพระเสาร์นี่คือดาวสุภะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็อังคารนี่คือดาววินาศมาเจอกันก็เกิดแรงปะทะ อีกทั้งอังคารคือดาวภพปัตตนิด้วย ก็มาเกิดแรงปะทะที่ภพกัมมะ อาจจะมีเหตุบาดเจ็บเสียหาย ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น บางคนก็ตกงาน บางคนก็ลูกน้องทำเสียหาย จึงแนะนำหยุดงาน ให้เขาได้พักผ่อน หรือไปทำตามประเพณี แต่แม้จะหยุดงานแล้ว ก็ต้องตักเตือนกันอย่าได้ประมาทนะครับ เพราะเป็นช่วงสงกรานต์ และสงกรานต์ปีนี้อาจจะมีเหตุ บาดเจ็บล้มตาย อุบัติเหตุเยอะมาก ซึ่ง มีลัคนาราศีมีน เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีพฤษภนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะว่าตัวเองคือดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ตรงนี้ด้วย นะ มหาอุดนั้นดี แต่ก็นี่ไงมาเจอราหูบอกแล้วว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรู แล้วพุธก็พักองศาถอยองศาเสียสิ้นการงานการเงินเสียเปล่า เพราะฉะนั้นก็หยุดพักงาน ให้ เกิดความเงียบสงบและปลอดภัยเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว แม้จะมีเรื่องเสียทรัพย์นะงานไม่เดิน แต่เปิดสงกรานต์มา เดินต่อได้ดีมากนะครับ วิธีการแก้เคล็ดก็เอาละ สละรายได้ลาภผล แบ่งปันโบนัส ให้แก่บรรดาลูกน้องลูกหลานบริวาร สงเคราะห์ญาติพี่น้องแล้วที่สำคัญดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่รักด้วย นะครับพอผ่านพ้นวันที่14เป็นต้นไปสบายใจได้พระอาทิตย์ย้าย เข้ามาร่วมกับดาวแต่จะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง มาสนับสนุนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง นะ ก่อนหน้านี้แม้จะมีเรื่องไม่สบายใจหรือเกิดความพลัดพรากเสียหายใดๆก็ตามเกิดขึ้น หลังวันที่14เป็นต้นไปนี่ก็ ญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์รายได้มีแนวโน้มที่ดีมาก นะแต่อาทิตย์จะอยู่ในภพวินาศเนี่ย ความเป็นวินาศก็จะมีก็แปลว่าอาจจะใช้จ่ายสิ้นเปลืองหน่อย แต่ถ้าให้ดีก็ไปแก้เคราะห์แก้เคล็ด ด้วยการบริจาคเลือดนะถ้าสามารถบริจาคได้นะครับใครบริจาคเลือดไม่ได้ก็ เอาละไปร่วมสร้างวัดสร้างวาสร้างบุญบารมี นะบริจาคร่วมมูลนิธิต่างๆเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดเป็นอย่างดีมากๆนะครับ แต่ก็สบายใจได้นะถ้าเราไม่ประมาทก็จะพ้นผ่านไปได้ บางคนก็อาจจะต้องจ่ายต้องเสียแล้ววิธีการแก้เคล็ดก็บอกไว้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ ลองปฏิบัติดู แต่ดาวที่โคจรให้คุณต่อดวงชะตา ดีมากๆก็คือเรื่องการเรื่องงาน นะแต่ว่าช่วง วันหยุดนี่ก็อย่าให้ฝืนทำงาน หยุดต้องหยุดนะครับเพราะดาวโคจรในดวงเมืองไม่ดีเลย อาจจะมีเรื่องบาดเจ็บล้มตายเสียหายจำนวนมากพอมาดูในดวงชะตาเราแล้วเนี่ย มันก็รับมาเต็มๆนะครับแต่ถ้าไม่ประมาทพลั้งเผลอใช้สติปัญญาไม่เห็นแก่ได้ สามารถที่จะก้าวข้ามเรื่องต่างๆไปได้ นะครับ แล้วเรื่องของการเงิน คือดาวพุธนะครับพุธเนี่ยครองราศี มิถุนภพกดุมภะและเป็นดาวภพปุตตะด้วยลาภลอยการเสี่ยงโชคลูกหลานบริวารลูกน้องด้วยนะครับ ต้นเดือนก็อยู่ภพวินาศแปลว่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง แล้วการพักองศามาเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะ ความหมายดังกล่าวมานะครับ แต่วันที่จะต้องระมัดระวังให้มาก ก็คือช่วงที่พุธถอยองศาตอนแรกๆนะจะได้วรโคตอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ มันเป็นนิดมันเป็นประ ใส่ใจลูกน้องลูกหลานบริวารด้วยนะครับ ยิ่งถ้าช่วง สงกรานต์นะอากาศร้อนๆแล้วเด็กเล่นน้ำเล่นสงกรานต์ต่างๆพวกนี้ ก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็เด็กเล็กๆอย่าละสายตานะครับ เพราะบางทีก็อาจจะไปเล่นน้ำเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายนะ เรือนลาภราศีมีนเนี่ยเป็นเรือน ธาตุน้ำแล้วเป็นประเภทน้ำไหลน้ำเชี่ยว นะครับ พอดาวภพปุตตะมาเป็นประและเป็นนิด ก็จะแพ้ภัยทางน้ำ แล้วก็แพ้ภัยเรื่องของสัตว์สี่เท้าด้วย ปัจจุบันนี้ก็จะหมายถึงยวดยานพาหนะด้วย เพราะฉะนั้นก็ตักเตือนลูกหลานบริวาร จะไปเที่ยวสงกรานต์ไปเล่นอะไรพวกนี้นะเล่นน้ำเนี่ย เป็นไปได้ก็อยู่บ้านดีกว่าเล่นน้ำออนไลน์ก็ดีเล่นเกมอยู่บ้าน จะดีกว่านะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านจะดีกว่าเรื่องการเงินไม่ค่อยดีนะครับก็คือการถอยองศาพักองศาแบบเนี้ย หมายถึงช่วงการจ่ายการเสียเพราะฉะนั้นไม่อยากให้เสียมากตั้งงบ สำหรับลูกน้องลูกหลานบริวารตั้งงบแล้วก็ให้เขา ส่งข้อเกื้อหนุนเขานะ จะเป็นการดี เดี๋ยวพฤษภาคมเป็นต้นไปพุธก็จะเริ่มเดินตามปกติ นะส่งผลดีต่อดวงชะตาเรื่องเงินเรื่องทองก็จะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เรื่องที่ดีก็แนะนำไปแล้วเร่งสร้างเร่งเสริมบุญบารมีนะจากมั่งมีลาภผลร่ำรวย แต่ถ้า เป็นเรื่องการเรื่องงาน ช่วง สงกรานต์เนี่ยอย่าฝืนทำให้หยุดนะครับ แล้วก็ ฝึกอบรมลูกน้องลูกหลานบริวารอย่าให้คึกคะนองมากเพราะเป็นช่วงดาวจรอันตราย มีเหตุต้อง เสียหายจำนวนมาก แต่ถ้าไม่ประมาทพลั้งเผลอก็พ้นผ่านไปได้ 5 ถึง 14 เมษายนช่วงอันตรายอย่าได้ประมาท นะครับแต่บางท่านก็เดินทางไกลไปทำบุญ บางท่านก็เข้าวัดเข้าวา เหนื่อยยุ่งยากหน่อยเสียทรัพย์หน่อยแต่ก็ดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากจะป้องกันภัยทั้งหลาย กับสิ่งที่มองไม่เห็น คุณจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรผีสางนางไม้ใดๆก็ตามแต่ให้โทษนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไข หากว่าการให้ชีวิตสัตว์สงเคราะห์สัตว์เว้นจากการทำร้ายทำลาย ชีวิตนะครับแล้วก็เมื่อได้ให้ชีวิตก็อุทิศบุญ ให้กับ สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่าเคยทำลาย แล้วก็อย่าลืมท่านที่มีญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ ช่วงนี้ต้องใส่ใจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ดาวสุภะญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้สูงอายุใดๆก็ตามแต่นะ พระเสาร์ เป็นดาวตัวแทนโคจรร่วมกับดาววินาศคืออังคารเนี่ย มีโอกาสที่จะหกล้มลื่นล้มความดันขึ้นมีเหตุที่จะเจ็บตัวบาดเจ็บล้มตายกันได้ โดยเฉพาะ ช่วงวันที่ 6-7 เป็นต้นไปณวาง จะเป็นนิดอันนี้เรียกว่าญาติผู้ใหญ่ค่อนข้างจะ หมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนแอ ดูแลเอาใจใส่นะครับ ถ้า จะทำตามประเพณี สงกรานต์นะ 13 14 15 รดน้ำดำหัว ตัดผมตัดเล็บนะแต่งตัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพผู้มีพระคุณของเราเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดให้ท่าน สืบชะตาอายุพาให้ชีวิตสัตว์พาทำบุญใดๆก็ตามนะครับอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของท่าน เป็นการสืบชะตาอายุ แล้วก็ ดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันนะช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดูแลคนที่รักของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะพ้นผ่านหลังวันที่ 14-15 เมษายนเป็นต้นไปความสุขความเจริญความก้าวหน้าสำเร็จก็จะบังเกิดมียิ่งไปเดือนพฤษภาโชคลาภผลอยู่กับตัวไปตลอดทั้งปีมีลาภมีผลเกือบทั้งปีเลยแต่ก็มีวิธี ทำลายกำแพงกรรมที่มากั้นมาขวางและเป็นการเสริมดวงชะตาให้รุ่งโรจน์ยิ่งขึ้นเดี๋ยวคอยติดตามในเดือนถัดไปนะครับ